สวัสดีครับเรียนสร้างเว็บไซต์นะครับ ด้วย HTML กันต่อครับผม เปิดโฟลเดอร์ Project X ออกมานะครับ ดับเบิลคลิกเปิดไฟล์ index.html ที่เราสร้างไว้นะครับไฟล์นี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ มีพื้นหลังเป็นสี cyan ไว้เฉยๆนะฮะคลิกขวาที่ไฟล์ index.html นะครับ แล้วก็ open with Notepad นะครับ เปิดด้วย Notepad ออกมา ผมจะสร้าง table นะ สร้าง table ครับ เปิด tag table เลยครับ แล้วก็ปิด tag table ตอนนี้มีการสร้าง table ขึ้นมาแล้วนะครับ Ctrl S ครับ แล้วลอง refresh ดูครับ ก็จะเห็นว่ามันไม่มีอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเรายังไม่มีแถวนะฮะ ยังไม่มีแถวผมใส่แถวเข้าไปนะครับ เปิด แท็ก tr นะครับ table row นะฮะ แล้วก็ปิด table row นะครับ ตามระเบียบพัก เซฟครับ แล้วลอง refresh ดูครับ ก็ยังไม่เห็นอะไรนะครับ ยังไม่เห็นอะไร ผมใส่เปิดแท็ก td ครับ table data นะครับ ใส่ table data เข้าไปอีก ปิด td ครับผม เซฟครับผม ก็ยังไม่เห็นอะไรอีกนะอ่ะ เดี๋ยว ตอนนี้ table เราเสร็จแล้วครับ มีแถว แล้วก็มี Data แล้วนะครับใส่เลขหนึ่งเข้าไปเลขหนึ่งนะครับ อ้าว Hello my table เซฟครับผม คราวนี้มา refresh ครับ ก็จะเห็น hello my table แต่ก็ยังไม่เห็น table นะครับ ผมให้ table border เท่ากับ 1 ครับ ใส่เครื่องหมายฟันหนูนะครับ ใส่1เซฟลอง refresh ครับ อ้าว คราวนี้ก็จะเห็นแล้วครับ ผมซูมเข้าไปนะ control แล้วก็วิวเมาส์เข้าไปนะครับ จะเห็นนี่ อันนี้ฮะ สี่เหลี่ยมข้างนอกคืออะไรครับ คือ table ครับ table ทั้งหมด ขอบของ table นะครับ ส่วนข้างในนี้นะ ข้างในคืออะไรครับ ข้างในคือ table data ครับ เป็น table data 1 คอลัมน์ 1 แถวนะครับ เป็นกรอบของ table data อ่ะ คราวนี้ผมจะเพิ่ม table data ไปอีก 1 table นะครับ เท่ากับมี 2 คอลัมน์ ผมก็ copy table data นะฮะ วางลงไปครับ เท่ากับตอนนี้มี 2 table data นะครับใน 1 แถว Ctrl S save ไว้นะครับ แล้วก็มา refresh ดูครับ นี่ครับ 2 table data เห็นว่ากรอบนอกนะครับ เป็นกรอบของ table นี่ table data 1 table data 2 มี table row อยู่ 1 นะครับ เนี่ยมี 2 table data เป็น hello my table ทั้งคู่นะครับ ผมเปลี่ยนละ เป็น hello my table นี่คือลำดับที่นะครับลำดับที่ 1 hello my table นี่เป็น pot นะฮะ แล้วผมเพิ่ม table data เข้าไปอีกนะครับ เปิด table data ปิด table data Pot แปลว่ากระทะ เท่ากับตอนนี้แถวนี้นะครับ table row 1 นะฮะ แถวที่ 1 มี data 1 2 3 มี 3 data นะครับ save ครับ นี่ครับ 1 data 1 คือคำว่าเลข1นะฮะ แล้วก็ data 2 มีคำว่า pot data 3 คือมีคำว่ากระทะนะครับ กระทะ ถ้าผมจะเพิ่มอีกแถวหนึ่งทำไงครับ ก็หมดเนี่ยครับ
Last time I rearranged
Copy มาเลยครับ Paste ครับ Ctrl V เท่ากับว่ามี 2 นี่ครับ เปิด table row ปิด table row มี 2 table row นะครับ มี 2 แถว แถว 1 แถว 2 นะครับ Ctrl S save ไว้ครับ แล้วลอง refresh ดูข้อมูลเหมือนกันอันนี้ผมก็เปลี่ยน ข้อ 2 ให้เป็น pan นะ pan เนี่ยแปลว่ากระทะครับ pot นี่แปลว่าหม้อ save ครับผม 1 pot หม้อ 2 pan กระทะนะฮะ คราวนี้ ผมจะเพิ่ม หัวตารางเข้าไปหน่อยนะครับ หัวตารางตรงนี้นะครับ จะกิน 3 คอลัมน์ นี่แบ่งเป็น 3 คอลัมน์ 2 แถวนะ จะเพิ่มหัวตารางทำไงครับ ผมก็เพิ่มแถวเข้าไปครับ เปิด TR ครับ แล้วก็ปิด TR เพิ่มแถวเข้าไป ในแถวก็จะมีแถวหนึ่งนะครับ แถวนี้ก็จะมี TD แล้วก็มีปิด TD table row หัวข้อนี้ก็จะเขียนว่าอะไร เขียนว่าคำศัพท์ในครัว Ctrl S save ครับ ก็จะมี table data ขึ้นมานะครับนะ ว่าคำศัพท์ในครัวแต่ไม่มี table data 2 อันนี้นะครับ เพราะว่าแถวนี้มี table data เดียวนะครับ มี 1 คอลัมน์ คราวนี้ผมจะให้ table data นี้มีขนาดเท่ากับ 3 คอลัมน์ไปเลยครับ เป็นหัวข้อนะครับ ผมก็ใส่บอกไปว่า col span ครับ column span เท่ากับในเครื่องหมายฟันหนูนะครับ เท่ากับ 3 นี่ฮะ 3 1 2 3 เท่ากับ 3 ช่องครับ มันก็จะกลายเป็นว่าคำศัพท์ในครัวนี่row นี้ก็เป็นขนาด 3 ช่อง แล้วผมอาจจะใส่ หัวตารางของแต่ละอย่างเข้าไปนะครับ อย่างนี้นะฮะ ผม copy table row ตรงนี้มาครับ นี่ เท่ากับตอนนี้มีกี่แถวครับเนี่ย มี 1 2 3 แล้วก็ 4 แถวนะครับ มี 4 แถวก่อนปิด table Ctrl S save ไว้ครับ อันนี้คือ number นะฮะ อันนี้คือword vocab อันนี้คือ meaning ฮะ ความหมาย Ctrl S save ครับ แล้วเรามา refresh ครับ แน่ number one number two มีความหมาย โอเค คราวนี้ ยังไงอีกอะอยากทำอะไรอีก ให้คำศัพท์ในครัวมาจัดกลางนะครับ จัดกลางทำไงครับ เราก็ใส่ tag center เข้าไปครับ ใส่เข้าไปตรงนี้เลยครับ นี่ tag center นะครับ ปิด tag center Ctrl S save ไว้ครับผม มาแล้วครับ คำศัพท์ในครัว เฉพาะคำศัพท์ในครัวก็จะถูกจัดกลางนะครับ ถ้าเกิดตรงนี้เราไม่ปิด tag center ได้ไหม save ดูนะครับ มันก็ยังได้นะครับ ตัวอื่นไม่โดน tag center ด้วย เพราะว่า ถือว่า tag center จะถูกบังคับใช้อยู่ในคอลัมน์นี้คอลัมน์เดียวครับ อยู่ใน table data นี้ครับ แล้วก็จะโดนปิดโดยอัตโนมัตินะฮะ แต่ว่าถ้าทำจริง ๆ เนี่ยผมแนะนำว่า เขียนให้มันชินไว้นะครับ เปิดแล้วก็ปิด เปิดแล้วก็ปิด เปิดแท็ก ปิดแท็ก ตัวนี้เราสามารถใส่แท็กอื่นซ้อนเข้าไปได้เลยนะครับ เช่นฟอนต์นะฮะ ฟอนต์ให้ไซส์เท่ากับ อะไรครับ เอาเท่ากับ 1 ตัวเล็กไปเลยนะ ลองเซฟแล้วลองเปิดดูครับนะ เฉพาะ table data นี้นะครับ ก็font size เท่ากับ 1หรือแถวนี้ครับ table data นี้ให้ font size เท่ากับ 1 ไม่พอสีครับ สี color เหรอ color เท่ากับ ให้ฟอนต์นี้สีอะไรครับ yellow save ครับ ฟอนต์ก็เป็นสีนี้ครับ สีเหลือง แล้วถ้าอยากจะให้ พื้นหลังเป็นสีอื่นนะฮะ ก็ มาที่นี่ครับ มาที่แท็ก td ครับ คือทั้งแถวเลยทั้ง table data นี้เลยนะครับ bg color เท่ากับสีอะไรดี black blue อ่ะ blue ตัดกันดี คำศัพท์ในครัว เฉพาะ table data นี้นะครับ เราสามารถกำหนดสีให้กับ table ทั้ง table ได้นะครับ เช่น นี่ครับ ทั้ง table เลย bg color เท่ากับ เป็นสีอะไรดีครับ white table bg ครับเธอทั้งหมดแต่ว่าเฉพาะ table data อันนี้เราโดนกำหนดสีว่าเป็น blue ไว้ มันก็เลยเป็น blue ครับ ถ้าเกิดตรงนี้ไม่มีกำหนดไว้นะฮะ ถ้าตรงนี้ไม่กำหนดไว้เป็น blue มันก็จะเป็น white หมดเลย ทั้งอันเลยครับ นี่ผมลบออกนะ เป็น white หมดเลยทั้งอัน เราสามารถกำหนดได้ทีละ row ทีละคอลัมน์ประมาณนี้นะครับ คราวนี้ <clears throat> เราสามารถที่จะทำอะไรอีกอะ border เท่ากับ 1 ไม่สวย เอาให้ border เป็น 0 ก็จะ ไม่มี border ครับผม No border เราสามารถที่จะปรับขนาดของคอลัมน์ได้นะฮะ ปรับขนาดของคอลัมน์ได้ เอาผมเอาปรับขนาดของ table ทั้ง table ก่อน ถ้าผมบอกว่า width เท่ากับ เอาสักกี่พิกเซล 500 พิกเซลครับ save เปิดดูครับ เนี่ย มันก็จะมี 500 เอ๊ะ นี่มันใช่ 500 พิกเซลเหรอ ทำไมมันดูเยอะอ่ะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าเราซูมมา นี่ 500 พิกเซลนะครับ คราวนี้ เราสามารถกำหนดอะไรได้อีก เราบอกว่าเอา table width เท่ากับไม่เอาเป็น 500 พิกเซลครับ แต่ขอเป็น 75% ของสกรีนครับ 75% ของสกรีนครับ ขนาดมัน 75% ของความกว้างสกรีน อยากให้ table มาจัดกลางทำไงครับ ทำให้ table จัดอยู่กลางหน้าก็เปิด tag center เลยครับ อ้าว นะ มันก็จะมาจัดกลางหน้า อยากให้ table เลื่อนลงมาหน่อย ทำไงครับ ขึ้นบรรทัดใหม่ 2 ทีครับ ปั๊บก็ลงมา ถ้าขึ้นบรรทัดใหม่ 1 ที กลับขึ้นไป โอเค คราวนี้ TD นี้นะครับเราสามารถที่จะปรับความกว้างของ table TD แต่ละอันได้ด้วยนะครับ ผมให้ number เนี่ย width เท่ากับ
อันนี้เอาไปชนแม่
เอา 50 พิกเซลนะฮะ จะเล็กลงมาหน่อยเดี๋ยวผมให้ border เท่ากับ 1 ไว้จะได้มองเห็น border ชัดๆนี่ครับ 50อยากให้เล็กกว่านี้ก็ได้นะ 30 อ่ะ ให้จัดกลางครับ 1 2 3 number เนี่ย ก็ center จัดกลางครับ vocab ความหมายให้เป็น center ให้หมดครับอ้าว save ครับ vocab ความหมายก็มา center แล้ว ตัวนี้ width 30 แล้วตรงนี้ width เท่าไหร่ได้ครับ td vocab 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 td ให้ width เท่ากับเท่าไหร่ดี อยากให้แบ่งครึ่งครึ่งกันนะครับ ระหว่าง vocab กับความหมาย ก็จะกำหนดเป็นพิกเซลก็ได้นะครับ หรือกำหนดว่า 50% ของที่เหลือนะ ไอตัวนี้ fix ไปแล้วนะ ดังนั้นตรงนี้ fix ไม่เกี่ยวกัน แต่จากตรงนี้ถึงตรงนี้ครับ แบ่งเป็นคนละ 50 แล้วกันนะ อ้าว ลืมใส่เท่ากับนะครับ เท่ากับฟันหนู save ครับ เมื่อตรงนี้ 50 ตรงนี้ก็จะ 50 เอ๊ะ หรือเปล่า นี่ทำไมมัน 50% มันดูไม่ค่อยจะ50 เลยฮะเนี่ย เอ๊ะ 50 ป่ะ ดูเหมือนไม่ค่อยจะ50 เลยนะ <laughs> แล้วถ้าเกิดอันนี้เท่ากับ 50 ด้วยอ่ะ width เท่ากับ จริงๆ 50% save ครับ อ๋อ น่าจะเท่าแล้วมั้ง ต้องไม่บรรทัดวัดไหมเนี่ย นะฮะ width เท่ากับ 50% ก็คือ นี่จากนี่มานี่จากนี่มานี่ก็จะเท่ากันนะครับ หรือเราจะกำหนดไอ้ number ตรงนี้ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะ มันก็จะประมาณนี้ให้ตรงนั้นเป็นสัก 20% เอาให้มัน 100% นะคุณ ที่เหลือก็เป็น 40% นะ อันนี้อีกอันก็จะเป็น 40% save ครับ run บับ น่า ตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมานะครับ number one number two โอเค นี่เป็นการใช้แท็ก ใช้แท็ก html นะครับ เดิมๆดั้งเดิมเดิมๆเลยครับ html ในการสร้างตาราง ซึ่งปัจจุบันนี้ไอ้แท็กแบบนี้บางอย่างก็ล้าสมัยไปมากนะครับเขาใช้แท็ก style sheet นะครับ เพื่อมากำหนดทั้งแถว เพื่อมากำหนดทุกอย่างที่เป็นแท็กอะครับ ใช้ style sheet ได้หมดเลย เนี่ย table กำหนด style sheet ได้ทุกอย่างครับ tr กำหนด style sheet ได้ เช่น ผมกำหนดว่า table data นี้นะครับเนี่ย number vocab ความหมายเนี่ย ผมกำหนดบอกผมบอกว่าขอ style นะครับ style เป็น font นะฮะ color เป็น red นะฮะ font color red save ครับ เปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนนะงั้นก็ไม่ต้องใส่ฟอนต์ครับ color เฉยๆนี่แหละ red นะฮะ ชักก็เขาจะกำหนดเป็นสไตล์เข้าไปเลย ก็คือว่าตรงนี้ครับ มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาเขียนเป็นแท็ก font size เท่ากับอะไรเงี้ยมันก็ดูเละๆครับ รู้สึกว่าจะ background font font ขีด size นะฮะ ให้ font size เป็นขนาดเท่าไหร่ดี เป็นขนาด 20 px นะครับ Control S save ตัว no เนี่ยครับ โดนปรับขนาดเป็น 20 แล้วนะฮะเดี๋ยวต้องดูเป็น 100% นะ number นะครับ ขนาด font size เนี่ยสไตล์เนี่ยครับ มันกำหนดไว้ได้ในทุกแท็กเลย มันเป็นตัวกำหนดรูปแบบนะฮะเขาเรียกว่า style sheet นะครับ รุ่นใหม่เขาก็จะกำหนด style sheet อันนี้เป็นแบบ inline style sheet นะครับ inline style sheet เป็น attribute หรือจะเป็นแท็กก็ได้นะ td ได้ไหมลืม อย่างนี้ได้ป่ะ style เท่ากับอย่างนี้เลยเลข1ใช่ไหมสไตล์เท่ากับ color navy font size ให้เป็น 25 save ครับ ไม่ได้นะ ไม่ได้ ไม่ใช่ tag แต่ว่าเป็นต้องเป็น attribute ของ tag โอเค attribute ของ tag โอเค ขอบคุณค่ะลูกมัด อะไรลูก attribute attribute เป็นคุณลักษณะ เหมือน trait เหมือน trait เอาละครับ เท่านี้เราก็สร้าง tag เอ้ยสร้าง table จัดการเกี่ยวกับ table ได้นะครับ ใส่ bg color ได้ เปลี่ยนสีได้ ก็ประมาณนี้ เนี่ย พวกแท็กพวกนี้ใส่ bg color ได้หมดนะฮะ โอเค อ้าว งั้นก็คลิปนี้จบแค่นี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ